สวัสดีค่ะนักเรียน ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจูนจะมาแนะนำการทำใบงานนะคะสำหรับใบงานของเรานะคะอาทิตย์นี้เราจะทำ ใบงาน นี่นะคะเป็นหน้าปกเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนะคะให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะเสร็จแล้วเปิดไปหน้าถัดไปนะคะก็จะเป็น ค่ะสำหรับหน้าถัดไปนะคะให้นักเรียนฝึกเขียนชื่อของตัวเองนะคะ ให้ฝึกเขียนขอไข่นะคะแล้วระบายสีให้สวยงาม ส่วนอันนี้นะคะเราจะสังเกตเห็นรูปนะคะ อย่างเช่นรูปนี้คือรูปเต่านะคะ รูปเต่าเราก็เขียนตอเต่าตรงนี้นะคะฝึกเขียนตอเต่านะคะ ค่ะส่วนแผ่นนี้นะคะเราจะเห็นตัวอย่างตรงช่องเล็กๆนะคะ ตรงช่องอย่างนี้นะคะเช่นตัวนี้บอกว่าบอใบไม้นะคะนักเรียนก็ฝึกเขียนตรงนี้นะคะบอใบไม้ ใช้ดินสอลากเส้นตรงนี้นะคะ ใบนี้ให้นักเรียนเรียงเลข1ถึงเลข10นะคะ เลข1 2 2อยู่ทางไหนนะคะเราก็หาดูให้ ใบนี้นะคะให้นักเรียน เขียนตามรอยปะเลขอาราบิกเลขไทยและตัวหนังสือนะคะ และระบายสีรูปหัวใจ ส่วนใบนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะให้นักเรียนฝึกเขียนภาษาอังกฤษตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนเรื่องข้าวกันนะคะ ค่ะใบงานนี้นะคะจะบอกการเกิดข้าวนะคะ ข้าวเกิดจากต้นกล้านะคะ เสร็จแล้วเรานำต้นกล้าไปดำนะคะดำเสร็จแล้วก็จะเป็นต้นกล้า อ่อนนะคะต้นกล้าอ่อนก็จะออกรวงเป็นรวงข้าวนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะออกเป็นต้นข้าวนะคะต้นข้าวเสร็จแล้วก็จะเป็นเมล็ดข้าวนะคะเมล็ดข้าว ออกแล้วก็จะเป็นกล้าอ่อนนะคะก็จะวนอยู่อย่างนี้นะคะ ใบงานนี้นะคะจะให้นักเรียน เล่นเกมนะคะ ให้เรียนฝึกเขียนตามรอยปะเสร็จแล้วดูจากรูปภาพโดยให้ผู้ปกครองช่วยสอนนะคะอย่างเช่นรูปแรกนะคะ คำว่าไถนานักเรียนก็มาดูว่ารูปไหนที่กำลังไถนานักเรียนก็ลากเส้นไปหารูปไถนานะคะ ใบงานสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียน ฝึกความคิดสร้างสรรค์นะคะ คำถามถามว่าให้นักเรียนสร้างสรรค์เมนูที่นักเรียนชอบลงใส่จานข้าวนะคะหนึ่งที่เรากินก็คือข้าวนักเรียนก็วาดรูปข้าวลงไปนะคะเสร็จแล้วนักเรียนชอบกินอะไรชอบกินไข่ กินไก่ หรืออื่นๆ อาหารที่นักเรียนชอบนะคะ นักเรียนก็วาดรูปลงไปแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะสำหรับใบงานนะคะ เราก็จะทำกันแค่นี้ก่อนนะคะ